คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงจ๊าบก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ลุงจ๊าบจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของอาจารย์บัวขำอาจารย์บัวขำงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอาจารย์บัวขำให้เลขห้าเลขสองเลขเจ็ดถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าสาม ห้าสี่ ห้าแปดถ้าเลขสองมาก็จะมีสองหนึ่ง สองหก สองเก้าถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์บัวขำให้หนึ่งเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกเก้าหนึ่งเก้าให้หนึ่งเก้าออกหนึ่งเก้าถูกเลขท้ายสองตัวท้ายโดยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อาจารย์บัวขำอยากจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อกันเลยครับมาต่อพญานาคถ้ำมรกตงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพญานาคถ้ำมรกตให้เลขสี่กับเลขหกถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด หนึ่งสี่ แปดสี่ เก้าสี่ถ้าเลขหกมาก็จะมีหกศูนย์ หกห้า หกแปด หนึ่งหก เจ็ดหก แปดหกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาพญานาคถ้ำมรกตให้ห้าแปดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกห้าแปดให้ห้าแปดออกห้าแปดถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้พญานาคถ้ำมรกตยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อเลขตัดงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขตัดให้เลขเจ็ดตัวเดียวให้เลขเจ็ดชุดสองตัวให้เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด หนึ่งเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขตัดให้หนึ่งเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกเก้าหนึ่งเก้าให้หนึ่งเก้าออกหนึ่งเก้าถูกเลขท้ายสองตัวท้ายโดยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อมาตามกันดูว่างวดนี้เลขตัดยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อเซียนไก่จิกเงินงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเซียนไก่จิกเงินให้เลขสามเลขศูนย์เลขสองถ้าเลขสามมาก็จะมีสามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามแปดถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปดถ้าเลขสองมาก็จะมีสองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองแปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเซียนไก่จิกเงินให้หนึ่งเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกเก้าหนึ่งเก้าให้หนึ่งเก้าออกหนึ่งเก้าถูกเลขท้ายสองตัวท้ายโดยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เซียนไก่จิกเงินยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อคนมีโชคงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าคนมีโชคให้เลขแปดกับเลขสองถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสาม แปดเจ็ด สี่แปด หกแปด เก้าแปดถ้าเลขสองมาก็จะมีสองศูนย์ สองห้า สองหก หนึ่งสอง สี่สอง เก้าสองสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาคนมีโชคให้เลขสี่กับเลขหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายตัวที่หนึ่งออกเก้าหนึ่งเก้าให้เลขสี่กับเลขหนึ่งเข้าเลขหนึ่งเลขหนึ่งเข้าหลักสิบของเลขท้ายสามตัวท้ายตัวที่หนึ่งส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้คนมีโชคยังจะให้มีโชคอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับมาต่อเซียนอูงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเซียนอูให้เลขห้าเลขสามเลขหกถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าสอง ห้าเก้า สี่ห้า เจ็ดห้าถ้าเลขสามมาก็จะมีสามศูนย์ สามเจ็ด หนึ่งสาม แปดสามถ้าเลขหกมาก็จะมีหกหนึ่ง หกแปด เจ็ดหก สี่หกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเซียนอูให้ห้าแปด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกห้าแปดให้ห้าแปดออกห้าแปดถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เซียนอูยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับมาต่อส่งเลขให้รวยงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าส่งเลขให้รวยให้เลขห้าเลขสามเลขหกชุดสองตัวให้ถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าสอง ห้าแปดถ้าเลขสามมาก็จะมีสามหนึ่ง สามเก้าถ้าเลขหกมาก็จะมีหกศูนย์ หกสี่ชุดสามตัวให้ ห้าหนึ่งแปด สองห้าเจ็ด ห้าสามศูนย์ หนึ่งสามเก้า เจ็ดสามสี่ สามศูนย์หก หกหนึ่งแปด เก้าเจ็ดหกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาส่งเลขให้รวยให้แปดห้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกห้าแปดให้แปดห้าออกห้าแปดถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามมาต่อว่างวดนี้ส่งเลขให้รวยยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อสามตัวเด่นงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามตัวเด่นให้เลขเก้าเลขเจ็ดเลขสามชุดสองตัวให้ถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ถ้าเลขสามมาก็จะมีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสามตัวเด่นให้เลขห้าเลขแปดเลขสองผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกห้าแปดให้เลขห้าเลขแปดเลขสองเข้าเลขห้ากับเลขแปดเข้าเลขท้ายสองตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้สามตัวเด่นยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อเลขเด็ดห้าเซียนงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขเด็ดห้าเซียนให้เลขห้าเลขสี่เลขศูนย์เลขหก ถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ดถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ดถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดถ้าเลขหกมาก็จะมีหกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกเจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเด็ดห้าเซียนให้เลขเจ็ดเลขสามเลขสองเลขแปดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกห้าแปดให้เลขเจ็ดเลขสามเลขสองเลขแปดเข้าเลขแปดเลขแปดเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขเด็ดห้าเซียนยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อเลขเพิ่มลาภงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขเพิ่มลาภให้เลขศูนย์เลขสองเลขสามเลขเจ็ดเลขแปดถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เก้าถ้าเลขสองมาก็จะมีสองห้า สองหก สองเก้าถ้าเลขสามมาก็จะมีสามห้า สามหก สามเก้าถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้าถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดห้า แปดหก แปดเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเพิ่มลาภให้หนึ่งเก้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกเก้าหนึ่งเก้าให้หนึ่งเก้าออกหนึ่งเก้าถูกเลขท้ายสองตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขเพิ่มลาภยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ครับมาต่อครับมาต่อก็ได้อาจารย์สหทรัพย์งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอาจารย์สหทรัพย์ให้เลขหกกับเลขเจ็ดถ้าเลขหกมาก็จะมีหกหนึ่ง หกสอง หกเก้าถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์สหทรัพย์ให้เลขสี่กับเลขหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกเก้าหนึ่งเก้าให้เลขสี่กับเลขหนึ่งเข้าเลขหนึ่งเลขหนึ่งเข้าหลักสิบของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์สหทรัพย์ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม ครับมาต่อครับมาต่อทีเด็ดโป๊ยเซียนตะเคียนทองงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าทีเด็ดโป๊ยเซียนตะเคียนทองให้เลขเก้ากับเลขห้าถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าสาม เก้าแปดถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าหก ห้าเจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาทีเด็ดโป๊ยเซียนตะเคียนทองให้เลขแปดกับเลขสองผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกห้าแปดให้เลขแปดกับเลขสองเข้าเลขแปดเลขแปดเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้ทีเด็ดโป๊ยเซียนตะเคียนทองยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับมาต่อคลังเลขรวยงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าคลังเลขรวยให้สองชุดชุดแรกให้เลขสามกับเลขเจ็ดถ้าเลขสามมาก็จะมีสามหก สามแปด สามเก้าถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าและอีกชุดหนึ่งให้เลขสี่กับเลขสองถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่หก สี่แปด สี่เก้าถ้าเลขสองมาก็จะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาคลังเลขรวยให้ห้าแปดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกห้าแปดให้ห้าแปดออกห้าแปดถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามมาต่อว่างวดนี้ คลังเลขรวยยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกไหม ครับมาต่อเลยครับมาต่อเลขรวยอินเตอร์งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขรวยอินเตอร์ให้เลขเจ็ดกับเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีเจ็ดสอง เจ็ดแปดถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าสาม เก้าหกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขรวยอินเตอร์ให้เลขห้ากับเลขหกผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกห้าแปดให้เลขห้ากับเลขหกเข้าเลขห้าเลขห้าเข้าหลักสิบของเลขท้ายสองตัวส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้ เลขรวยอินเตอร์ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับมาต่อซองอั่งเปางวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซองอั่งเปาให้เลขหนึ่งเลขสามเลขเก้าถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีหนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ดถ้าเลขสามมาก็จะมีสาม ศูนย์ สาม สี่ สาม แปดถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้า สอง เก้า ห้า เก้า หกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาซองอั่งเปาให้เลขเจ็ดเลขสี่เลขแปดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกห้าแปดให้เลขเจ็ดเลขสี่เลขแปดเข้าเลขแปดเลขแปดเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้ซองอั่งเปายังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับมาต่อปู่โสมรวยทรัพย์งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปู่โสมรวยทรัพย์ให้เลขแปดกับเลขหกถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเจ็ดถ้าเลขหกมาก็จะมีหกสอง หกสี่ หกห้า หกเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาปู่โสมรวยทรัพย์ให้เลขสองกับเลขห้าผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกห้าแปดให้เลขสองกับเลขห้าเข้าเลขห้าเลขห้าเข้าหลักสิบของเลขท้ายสองตัวส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้ปู่โสมรวยทรัพย์ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อรวยฟ้าฟาดงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ารวยฟ้าฟาดให้เลขหนึ่งกับเลขเก้าถ้าเลขหนึ่งมาก็จะมีหนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่งถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้า สาม เก้า ห้า หก เก้า สี่ เก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้ รวยฟ้าฟาดจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า ทำมาต่อครับมาต่อตรงๆไม่มีเมมงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตรงๆไม่มีเมมให้เลขศูนย์กับเลขหกถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ชุดสามตัวให้ เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ถ้าเลขหกมาก็จะมีหก สาม หก สี่ เจ็ด หก ห้า หกชุดสามตัวให้ แปด เจ็ด หก หก สาม สองสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้ตรงๆไม่มีเมมจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม ทำมาต่อครับมาต่อด้วยอาจารย์ศักดิ์ศิริงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอาจารย์ศักดิ์ศิริให้ชนเด่นให้เลขสามเลขเจ็ดเลขเก้าตัวเดียวให้เลขเจ็ด คู่เงินให้ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หก เจ็ดชุดสามตัวให้ แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์ศักดิ์ศิริจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อจ่าเขากรวดปักหลักหน่วยบนงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจ่าเขากรวดปักหลักหน่วยบนให้เลขหนึ่งเลขสี่ เลขหก เลขเจ็ดเลขแปดเด่นเลขหนึ่งเลขสี่เลขหกสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้จ่าเขากรวดปักหลักหน่วยบนจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของลุงจ๊าบลุงจ๊าบก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เด่นหนึ่ง ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด สอง เจ็ด หก เจ็ด เก้าชุดเด่น เก้า หก ห้า เก้า เจ็ด ห้าสำหรับตัวเลขที่ลุงจ๊าบนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามและท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลงท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลขขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ